สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวไทยรัตน์บัวขจร ครูโรงเรียนบ้านปากข้าวสาร บริษัทข้าวไทยจำกัดสงเคราะห์สองค่ะ
และดิฉันนางสาวชนิดาภาพิมลนอกครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านปากข้าวสาร บริษัทข้าวไทยจำกัดสงเคราะห์สอง
วันนี้นะคะเราสองคนจะมานำเสนอรูปแบบการบริหารในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเรามารู้จักกับโรงเรียนของเรากันก่อนนะคะ โรงเรียนบ้านปากข้าวสาร บริษัทข้าวไทยจำกัดสงเคราะห์สอง ตั้งอยู่เลขที่ แปดสิบสี่ หมู่หนึ่ง ตำบลปากข้าวสาร อำเภอเมืองสระบุรี จังหวัดสระบุรี ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการสมเกียรติทรัพย์ปราด มีจำนวนนักเรียน สี่ร้อยห้าสิบสาม คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สามสิบสอง คน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สระบุรีเขตหนึ่ง
ค่ะและโรงเรียนของเราก็ยังมีมาตรการในการรักษาความปลอดภัยในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้กับผู้ที่มาติดต่อราชการทุกท่านเพื่อความปลอดภัย save ตัวเอง save สังคมค่ะ อันดับแรกคุณต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่มาติดต่อราชการ แล้วอย่าลืมใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือทุกครั้งด้วยค่ะ
กรณีตรวจวัดไข้ ถ้ามีไข้สูงเกินกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส ให้ฝากเรื่องกับเจ้าหน้าที่ของเราไว้นะคะ และอย่าลืม Social Distancing การเว้นระยะห่างทางสังคม หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ
และในสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในขณะนี้ โรงเรียนหยุดได้ แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้ แล้วโรงเรียนของเราจะทำอย่างไร
ครูจะสอนแบบไหน
นักเรียนจะเรียนอย่างไร โรงเรียนบ้านป่าข้าวสาร บริษัทข้าวไทยจำกัดสงเคราะห์สอง จึงได้มีการบริหารงานโดยใช้รูปแบบสเปคโมเดลมาใช้เพื่อแก้ปัญหาในการจัดการเรียนการสอน จะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเลยค่ะ
ตามพวกเรามาเลยค่ะ
ค่ะเรามาถึงกันแล้วนะคะสำหรับห้องท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากข้าวสารบริษัทข้าวไทยจำกัดสงเคราะห์สองเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันว่าการบริหารโดยใช้รูปแบบสเปคโมเดลจะเป็นอย่างไรเรามาติดตามกันเลยค่ะ
ตามเรามาเลยค่ะ
รูปแบบการบริหาร สเปคโมเดล คือรูปแบบการบริหารงานที่มุ่งแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของโรงเรียนบ้านปากข้าวสาร บริษัทข้าวไทยจำกัดสงเคราะห์สอง ขั้นตอนการดำเนินงานตามรูปแบบการบริหาร สเปคโมเดล ดำเนินงานโดยการรับนโยบายภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยรับนโยบายจากกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่ง เพื่อเป็นแนวทางในการสำรวจข้อมูลพื้นฐาน จากนั้นโรงเรียนได้มีการลงพื้นที่เยี่ยมบ้าน เพื่อสำรวจข้อมูล มีการจัดเก็บข้อมูลทุกห้องเรียนทุกระดับชั้น นำมาสรุปวิเคราะห์เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหา ซึ่งผลจากการสำรวจข้อมูลพบว่านักเรียนที่มีความพร้อมในการเรียน ดี แอล ที วี ทั้งหมดคิดเป็น สี่ร้อยสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดหกหนึ่ง และนักเรียนที่ไม่มีความพร้อมขาดอุปกรณ์ในการเรียน ดี แอล ที วี จำนวน สามสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ แปดจุดสามเก้า โรงเรียนบ้านป่าข้าวสาร บริษัทข้าวไทยจำกัดสงเคราะห์สอง ได้ร่วมกันวางแผนการดำเนินงาน แก้ไขปัญหาจากที่ได้มีการสรุปไว้ในขั้นตอนแรก โดยการนำของท่านผู้บริหาร โดยมีการประชุมครูเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับครูได้ใช้โปรแกรมต่างๆ เพื่อเป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอน นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการเรียนในรูปแบบ on air ออนไลน์ พร้อมทั้งใช้แอปพลิเคชัน True V-Room Google Classroom เพื่อเป็นตัวช่วยในการเรียนซ่อมเสริม เป็นช่องทางหนึ่งในการพูดคุยระหว่างครู นักเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ประถมศึกษา จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีการสื่อสารสร้างความเข้าใจกับคณะกรรมการสถานศึกษา นำโดยท่านผู้อำนวยการแหวนไพลินเย็นสุข ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา เป็นผู้นำในการสร้างความรู้ความเข้าใจในการดำเนินงาน พร้อมทั้งมีการประสานงานร่วมกับผู้ปกครองให้ได้รับทราบข้อมูล วิธีการเรียนในรูปแบบ on air ซึ่งการเรียนในรูปแบบ on air จากการสำรวจข้อมูลพบว่ามีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบจุดหนึ่งแปด ที่สามารถเรียนในวิธีการนี้ได้ โดยใช้สื่อโทรทัศน์ พร้อมกล่องรับสัญญาณ ซึ่งปัญหาที่พบเกิดจากกล่องสัญญาณไม่สามารถรับสัญญาณได้ เนื่องจากกล่องรับสัญญาณมีความหลากหลาย กล่องรับสัญญาณบางประเภทไม่สามารถรับได้ ทางโรงเรียนจึงได้ให้ครูเข้าไปแก้ไขปรับสัญญาณเบื้องต้น และในบางครอบครัวของนักเรียนที่ไม่สามารถรับสัญญาณได้เลย ทางโรงเรียนจึงแก้ไขปัญหา โดยให้นักเรียนไปเรียนรวมกับเพื่อนนักเรียนที่อยู่ใกล้เคียงอยู่ในชุมชนเดียวกัน ที่มีความพร้อมในการเรียน ต่อมาในรูปแบบการเรียนของรูปแบบออนไลน์ ได้มีครูเข้าไปชี้แนะวิธีการเรียนในรูปแบบออนไลน์ ซึ่งพบว่ามีนักเรียนของเราจำนวน สองร้อยสี่สิบ คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสองจุดเก้าแปด ที่สามารถเรียนในรูปแบบออนไลน์นี้ได้ นอกจากนี้นักเรียนยังต้องสามารถโหลดแอปพลิเคชันในการเรียนออนไลน์ ประกอบไปด้วยแอปพลิเคชัน ดี แอล ที วี True V Room Google Classroom ซึ่งปัญหาที่พบพบว่าบางพื้นที่บางครอบครัวไม่มีอินเทอร์เน็ต ทางโรงเรียนจึงได้ประสานงานกับบริษัท ที โอ ที ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต บริการซิมเน็ตราคาถูกในราคา หกสิบหก บาท ใช้ได้ หกสิบ วัน ให้กับนักเรียนที่มีปัญหา ค่ะและในขั้นตอนของกระบวนการดำเนินงาน ได้เป็นไปตามวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ โดยมีการวางแผนการดำเนินงาน มีการลงมือปฏิบัติงานอย่างเข้มแข็ง และได้รับการนิเทศติดตามตรวจสอบจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่ง ส่งผลให้การดำเนินงานมีความเหมาะสม และเกิดความสำเร็จตามมา
การทำงานเป็นทีม ส่งผลให้สามารถทำงานได้อย่างบรรลุเป้าหมาย ผู้บริหารมีการวางนโยบาย แนวทางการบริหาร เป็นผู้อำนวยความสะดวก เพื่อให้รูปแบบการทำงานเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด ครูใช้เทคโนโลยีมาเป็นนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน นักเรียนใช้เทคโนโลยีเพื่อเข้าถึงการศึกษา แต่ก็เป็นไปตามบริบท ความพร้อมของแต่ละครอบครัว ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ดูแลบุตรหลาน เสมือนเป็นผู้ช่วยครูในการจัดการเรียนการสอนทางไกล เป็นการสร้างกิจกรรมความรัก ความผูกพันกับบุตรหลานอีกทางหนึ่ง
ครับจากสถานการณ์ โรคติดเชื้อไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า ทำให้การบริหารงานในเรื่องการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านปากข้าวสารบริษัทข้าวไทยจำกัดสงเคราะห์สอง นะครับ การเรียนโดยระบบทางไกลนะครับ ดี แอล ที วี และก็ on air หรือออนไลน์นะครับ ในสถานการณ์เช่นนี้นะครับโรงเรียนได้ ขับเคลื่อนนะครับ ดำเนินการตามกระบวนการที่ วางแผนเอาไว้นะครับ คือโรงเรียนได้รับนโยบาย รับฟังนโยบายจาก รัฐบาลรับฟังนโยบายจากกระทรวงสาธารณสุขรับฟังนโยบายจากสพฐ หรือ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่งก็ดีเราได้นำนโยบายเหล่านี้มา สำรวจเก็บข้อมูลนะครับเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับอย่างเช่น เมื่อมีข้อมูลที่ชัดเจนแล้วนะครับโรงเรียนก็ดำเนินการขับเคลื่อนเลยทันที โดยจะให้คุณครูเนี่ย ได้เรียนรู้ในเรื่องของโปรแกรมต่างๆให้มากขึ้น แล้วก็ ใช้โปรแกรมให้ถูกต้องสามารถที่นำโปรแกรมนี้ไปใช้กับ เด็กนักเรียน ที่อยู่ห่างไกลได้ โดยเฉพาะเด็กนักเรียนไม่สามารถที่จะมาเรียนออนไซต์ในโรงเรียนได้อย่างนี้เป็นต้น นะครับ ส่วนความสำเร็จนั้นก็เกิดจากการประสาน งานของ คณะคุณครู ผู้ปกครองคณะกรรมการสถานศึกษาที่ให้ความร่วมมือกับทางโรงเรียนเป็นอย่างดี นะครับเราได้นำข้อมูลลงพื้นที่นำข้อมูลมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแล้วก็นำข้อมูลมาประเมินสถานการณ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าในเรื่องของอุปกรณ์ก็ดีในเรื่องของการ รับฟังนะครับ วันแรกนี่ก็คงก็เข้าใจนะครับว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคือเน็ตล่ม นะครับเราก็ส่งคุณครูลงพื้นที่ไปปรับโทรทัศน์นะครับ เขาเรียกว่าม้าเร็วนะครับไปปรับโทรทัศน์ต่างๆเข้าทำให้เกิด ความสมบูรณ์ของการรับฟังนะครับ ในการเรียนรู้ของนักเรียนเป็นอย่างดีนะครับถ้าพูดถึงในเรื่องของความสำเร็จนะครับ ก็ไม่มีไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับที่โรงเรียน ดำเนินการแล้วยังมีปัญหาอยู่ นะครับก็ตอนนี้เราก็ไม่ทิ้งปัญหาตรงนั้นเราก็พยายามเข้าเข้าลงพื้นที่แก้ไข นะครับความสำเร็จของโรงเรียนถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ ถือว่า สูงเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของการเข้าเรียน on air หรือออนไลน์ ในทุกระดับชั้นก็คิดแล้วได้ เก้าสิบสามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่ยังเข้าเรียนไม่ได้นะครับ หกจุดหนึ่งห้า เปอร์เซ็นต์ สาเหตุก็คือ บางบ้านทีวีไม่มีนะครับกล่องสัญญาณไม่มีระบบเน็ตไม่มี ก็เด็กบางคนก็ยังอยู่ต่างจังหวัดอยู่ในขณะนี้นะครับก็ยังติดต่อไม่ได้นะครับ แต่ก็บางบ้านที่อยู่ต่างจังหวัดติดต่อได้ก็เขาก็เลี้ยงยังเรียนอยู่ต่างจังหวัดอยู่เรียนทาง ดี แอล ที วี ในโทรทัศน์นะครับก็ถือว่าโรงเรียนได้ดำเนินการนะครับตามกระบวนการตามโมเดลที่โรงเรียนวางไว้จน ผลสำเร็จเกิดขึ้นกับทางโรงเรียนเป็นอย่างดีนะครับ
ค่ะ และนี่ก็คือภาพรวมการบริหารจัดการโดยใช้รูปแบบของ Spec Model ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการสมเกียรติ ทรัพย์ปราช
ค่ะ อย่าลืมนะคะ โรงเรียนหยุดได้ แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้ ขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ที่รับชมและรับฟังนะคะ วันนี้เราสองคนขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ